Hello everyone. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนในวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาทำ Test 3 ในหน้าที่ 64 ค่ะ เขียนเครื่องหมายกากบาทหน้าคำตอบที่ถูกต้อง ไม่วง ไม่ติ๊กแบบนี้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาสั่งว่าให้กากบาทนักเรียนก็ต้องกากบาทค่ะ โอเค let's get started. Number one, it is a. Is it a? It แปลว่า มัน is คือ หรือเป็นก็ได้เป็นอยู่คือนะคะ a ใช้นำหน้าคำนามที่เป็นหนึ่งหนึ่งอย่างหนึ่งชนิด หรือสัตว์หนึ่งตัวก็ได้นะคะ ตรงนี้จะต้องเป็นเสียงพยัญชนะที่ไม่ใช่เสียงออ่าง ตัวอย่างเช่น a cat, a book แต่ถ้าเสียงเป็นออ่าง เสียงเป็นออ่างคืออะไร คือ a e i o u a e I o U แต่บางครั้งเราไม่สามารถที่จะใช้ทฤษฎีนี้ได้ทั้งหมดนะคะ อย่างเช่นคำว่า hour hour แปลว่าชั่วโมง มันขึ้นต้นด้วยตัว h ก็จริง แต่อย่าลืมนะคะว่า hour ตัวนี้เป็น silent sound ไม่ออกเสียง เพราะฉะนั้น 1 ชั่วโมงต้องเติม an hour ยางลบคือ eraser ยางลบตรงนี้ eraser ออกเสียงเป็นออ่าง ยางลบหนึ่งก้อนเป็น an eraser ต่อจากนั้นให้นักเรียนมาดูตรงนี้ค่ะ นี่คือกระเป๋า กระเป๋าชนิดนี้คำศัพท์ของมันคืออะไร เรามาดูที่ choice A bag, bag. Choice B purse, purse. C wallet, wallet. นักเรียนตอบข้อไหนคะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ B purse. Bag ก็คือกระเป๋าเหมือนกัน แต่มันจะแปลว่าถุงได้ด้วยนะคะ purse ก็คือกระเป๋าแบบในรูปเลยค่ะ ส่วน wallet wallet ก็คือกระเป๋าเงินตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ B. Number two, it is your. It is your. นี่ขึ้นต้นด้วยคำเดียวกันก็แสดงว่าแปลเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูคำว่า your your แปลว่าของคุณ หลังจากนั้นเรามาดูรูปภาพ รูปภาพตัวนี้เมื่อกี้แอบเฉลยไปแล้ว กระเป๋าใส่เงิน เราจะไม่เรียกว่า bag คือถ้ากระเป๋าคำว่า bag อะค่ะ ก็คือกระเป๋าทั่วๆไปถุงทั่วๆไป แต่เราไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นประเภทไหนเป็นชนิดไหน Choice A bag, bag กระเป๋า B purse, purse. C wallet, wallet เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 เราตัดทิ้งได้เลย ข้อที่ 2 purse มันคือรูปภาพนี้ก็ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ C ตรงนี้นะคะ คือ wallet ตามภาพที่เขาให้มาเลยค่ะ Number three, it is mine. It is mine. Mine แปลว่าของฉัน สีเหลืองๆนี่คืออะไรเอ่ย คือร่ม ร่ม choice ที่เขากำหนดมาให้นะคะ มันหน้าตาคล้ายๆกันเลย เพราะฉะนั้นเขาจะให้นักเรียนดูว่าคำไหนสะกดถูกต้อง Which one is spelled correctly? ข้อไหนสะกดถูกต้อง เรามาดู choice A choice A ผิดตรงไหนเอ่ย choice A ตัว L ต้องมี 2 ตัว
Choice C.
ไม่มีตัว R เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ choice B ที่แปลว่าร่มค่ะ Number four มีสองชื่อ คนแรกชื่อ Job คนที่สองชื่อแพม คนนี้เขาถามว่า Whose pen is it? Whose pen is it? ปากกาเป็นของใคร Whose แปลว่าของใคร แพมต้องตอบว่าอะไร ในแต่ละ choice นะคะ จะมี apostrophe s มาให้ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายว่า apostrophe s แปลว่าอะไร 1. แปลว่า is จะใช้ย่อกับ it ที่แปลว่าเป็นอยู่คือ ซึ่งตรงนี้จะต้องเป็นประธานเอกพจน์ย้ำนะคะ ประธานเอกพจน์ เอกพจน์เท่ากับ 1 ค่ะ เท่ากับ 1 ต่อไปข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เนี่ย apostrophe s จะแปลว่าของแสดงความเป็นเจ้าของ ซึ่งจะขึ้นต้นด้วยชื่อคน แล้วก็ตามด้วย apostrophe s แต่ไม่ใช่ประธานในประโยคนะคะ ไม่ใช่ประธานในประโยคนะ แล้วตรงนี้จะตามด้วยสิ่งของมันจุดสังเกตของมันตรงนี้นะคะ เรามาดู choice A choice A เขาบอกว่า is Penny's pen. Is Penny's pen. B is of Penny. Is of Penny. C is a Penny's pen. C is a Penny's pen. เรามาดูที่ choice A กันก่อน Choice A is is Penny pen ที่จริง choice A คือคำตอบที่ถูกต้อง แล้ว choice B ผิดตรงไหน Choice B ผิดตรงไหนใช่ไหมคะ ตรงนี้ it is จะตามด้วย of ไม่ได้ค่ะ ข้อ C ผิดตรงไหนเอ่ย ข้อ C
It's a Penny's pen.
ตรงนี้เป็น a ที่แปลว่าหนึ่ง ตามด้วยชื่อคนไม่ได้ มันจะต้องตามด้วยสิ่งของ อย่างเช่น It is a pen มันคือปากกาหนึ่งแท่ง อันนี้ตามด้วยสิ่งของ แต่ในที่นี้มันเป็นชื่อคนใช้ไม่ได้ค่ะผิด คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ A Number 5. There are two people. They are talking about something. Dave and Jake. Dave ถามว่า Whose boat is this? Whose boat is this? Whose แปลว่าของใคร boat คือเรือ เรือก็คือตรงนี้นะคะ Is this ก็คือนี่คือ Whose boat is this? นี่คือเรือของใคร Jake ก็เลยตอบว่า It is boat. It is boat. มันคือเรือ เราจะต้องเติมคำแสดงความเป็นเจ้าของลงไป Choice A คือ your your ของคุณ B my my ของฉัน his his ของเขา คำตอบที่ถูกต้อง เราจะตอบ choice A ไม่ได้ เพราะเราไม่ได้คุยกันกับอีกคนอีกฝ่ายหนึ่ง ถ้าตอบ your เนี่ยมันจะต้องมีสองคนคุยกัน มี A กับ B คุยกัน I กับ you แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ A ตัดทิ้งเลย B ตอบ my ก็ต้องดูว่า my ก็คือ I นั่นแหละ I อ่ะคุยกับ you แล้ว you อยู่ไหนมีแค่คนเดียวใช่ไหมคะ ข้อ C his ของเขา ของเขาก็คือคนที่เราพูดถึงหมายถึงเราครูฝนคือครูพูดนะตอนนี้นะคะ คนที่เราพูดถึง เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ C Number 6 มีสองคนคุยกันเหมือนเดิม คนแรกคือ Susie Susie คนที่สองพิมพิมซูซี่ถามว่าอะไรไม่รู้ แต่พิมตอบว่า They are Nick's pencils. They are Nick's pencils. พวกเขาหรือพวกมันก็ได้นะคะ Are Nick's pencils. Pencil เป็นสิ่งของ เพราะฉะนั้นคำตรงนี้จะต้องแปลว่าพวกมัน พวกมันคือดินสอของนิก ชื่อคน apostrophe s ตามด้วยสิ่งของแสดงว่าตัวนี้ไม่ได้ย่อมาจาก is แต่เป็นคำที่แสดงคำว่าของเหมือนคำว่า of นะคะ เรามาดูที่ choice A Whose pencil is it? ตรงนี้เรารวบเสียงว่าเป็น sis ก็ได้ Whose pencil is it? Pencil แปลว่าดินสอใช่ไหมคะ ดินสอของใคร มันคือดินสอของใคร แล้วถ้า pen pen แปลว่าอะไรคะนักเรียน pen แปลว่าปากกา Choice B Choice B เขาบอกว่า Whose pencils are they? Whose pencils are they? ครูฝนควบเสียงคำว่า pencils กับ are รวมกันออกเสียงเป็น are เติม s แสดงว่ามีหลายแท่ง ปากกา หลายแท่ง แต่ในภาษาไทยเราไม่จำเป็นต้องแปลว่าปากกาหลายแท่งก็ได้ ก็คือปากกาเนี่ย พวกมันเป็นของใคร Choice C Whose are Nick's pencils? Whose are Nick's pencils? ของใครเป็นดินสอของนิก เรามาเฉลยค่ะ ข้อแรก ข้อแรกผิด ข้อแรกผิดตรงไหน ข้อแรกผิดตรงที่ตรงนี้เป็น is is จะใช้กับตรงนี้ที่เป็นหนึ่งนะคะ แต่ตรงนี้มันมี s แสดงว่ามี s มันต้องมากกว่าหนึ่งอยู่แล้ว ตรงนี้ก็เลยผิด Whose pencils are they? Whose pencils are they? ตรงนี้เป็น s และตรงนี้เป็น verb to be verb to be ใช้กับของสองสิ่งขึ้นไป ตรงนี้ก็ถูก ตรงนี้ก็ถูก ต่อไปเรามาดู choice C กันก่อน Whose are Nick's pencil?
ข้อนี้เขียนประโยคไม่ถูกต้องค่ะ
คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ B Number 7 มีแซนดี้กับจอชคุยกัน แซนดี้ถามว่า Is this Bob's comb? Is this Bob comb? นี่คือหวีของบ๊อบใช่ไหม B ตรงนี้ไม่ต้องออกเสียงนะคะ comb แปลว่าหวี ทีนี้จอชต้องตอบว่าอย่างไร Choice A เขาบอกว่า It is his comb. Is it his comb? B No, it's not. No, it is not. ตัวนี้ย่อเป็น is. C Yes, it is. Yes, it is. นักเรียนคะ ถ้าประโยคคำถามในภาษาอังกฤษขึ้นต้นด้วย is ที่เป็นหมวด verb to be คือมี is มี am แล้วก็มี are เป็นทั้งอดีตปัจจุบัน อดีตก็คือ was แล้วก็ were นะคะ ถ้าขึ้นต้นด้วยคำเหล่านี้เนี่ย นักเรียนจะต้องตอบว่า yes หรือ no ตัวอย่างคำตอบก็คือแบบนี้ค่ะ แต่ทีนี้ในบริบทนี้เราจะต้องเลือกแค่ yes หรือ no เท่านั้น อ่ะ เรามาดูรูปภาพตรงนี้ ผู้ชายถือหวีแล้วมีชื่อกำหนดมาให้ด้วยคือคำว่า Bob เพราะฉะนั้นคำตอบต้องเป็น yes หรือ no คะคำตอบจะต้องเป็น yes, it is. A ไม่ถูกค่ะ เพราะคุณครูบอกแล้วว่าถ้าขึ้นต้นด้วย verb to be คำตอบมันจะต้องเป็น yes หรือ no เท่านั้น ข้อ A เลยผิดค่ะ ข้อ B หลักการตอบถูกต้องแต่ผิดตรงที่มันมีชื่อกำกับ เพราะฉะนั้นคำตอบมันต้องตอบ yes นะคะ ข้อที่ 8 มีผู้ชายหนึ่งคนชี้มือไปที่สองคนนี้กำลังถือลูกโป่งอยู่ They are balloons. They are balloons. Choice A บอกว่า our, our ของพวกเรา B my, my ของฉัน C their, their ของพวกเขา ดูนะคะ มีคนแสดงว่าคนนี้ต้องเป็นคนพูดแล้วชี้ไป choice แรกที่ต้องตัดทิ้งคือคำว่า my เพราะ my เท่ากับ 1 คน choice ต่อไปที่ต้องตัดทิ้งก็คือ choice A our คือพวกเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีตัวเราเข้าไปด้วย แต่อย่าลืมนะเราชี้ไปที่เขา อันเนี้ยเป็น I เป็นตัวเรา ชี้ไปที่เขาแสดงว่าคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ C ค่ะ Number 9 เขาบอกว่า They are books. They are books. They คือพวกเขา are ก็คือ is, am, are แปลว่าเป็น อยู่ คือ Choice A บอกว่า our, our B my, my C their, their Choice แรกที่ต้องตัดทิ้งคือ choice อะไรนะคะ คล้ายๆกับข้อที่ 8 เมื่อกี้ my เพราะ my เท่ากับกี่คนคะ เท่ากับ 1 คน จะตอบ my ไม่ได้ my แปลว่าของฉัน ต่อไป ตอบ their ข้อ C เลยได้ไหม ข้อ C แสดงว่ามันต้องมีบุคคลบุคคลหนึ่งพูดแล้วเอ่ยถึงบุคคลที่ 3 their ก็คือพวกเขาบุคคลที่ 3 นั่นแหละ แต่มันมีหลายบุคคลไง เหมือนกับคำว่า his, her แบบนี้นะคะ แต่ในกรณีนี้ his, her เนี่ยมันจะใช้สำหรับหนึ่งคน แต่ถ้าหลายคนจะใช้คำว่า their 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 ยังไม่ถูก เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ A พวกเรา Number 10. These flowers are for Mom. These flowers are for Mom. These แปลว่าเหล่านี้ Flower คือดอกไม้ Are ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ แต่คำว่า for เนี่ย ถ้ามันอยู่ตรงไหน มันแปลว่าสำหรับนะคะ แปลว่าสำหรับ จะต้องมี verb to be มานำหน้าเสมอ verb to be ก็ต้องผันตามประธาน ถ้าประธานมีหลายอันก็ต้องใช้ verb to be are แบบนี้ แต่ถ้าประธานดอกไม้มีดอกเดียว ตัวนี้จะต้องกลายเป็น is ทันที For แปลว่าสำหรับ Mom คือแม่ ดอกไม้เหล่านี้สำหรับแม่คำแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ อย่างเช่น my car เวลานักเรียนแปลเป็นภาษาไทยให้นักเรียนสลับตำแหน่งกัน car ก็คือรถยนต์ my my คือของฉัน เพราะฉะนั้นมันจะแปลว่า รถยนต์ของฉัน เอาคำนามหลักขึ้นมาก่อนนะคะ ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษมันจะสลับตำแหน่งกันเวลาแปล กลับมาที่ข้อ 10 ค่ะ They are flowers. They are flowers. เติมอะไรเอ่ยตรงช่องว่างตรงนี้ Choice A คำที่เขากำหนดมาให้คือ his his ของเขา B her her ของเขาเหมือนกันแต่หมายถึงใครเอ่ยหมายถึงผู้หญิง หรือของหล่อนก็ได้นะคะ C my my ของฉัน คนที่เราเอ่ยถึงในที่นี้คือ mom mom แสดงว่าต้องไม่ใช่ตัวเราใช่ไหมคะ คือเป็นแม่ต้องตัดข้อนี้ทิ้งเลย เราจะใช้คำว่า his ไม่ได้เพราะ his มันหมายถึงผู้ชายคำตอบคือข้อ B ตอบ her ค่ะ Test 3 คุณครูฝนก็ได้เฉลย จบแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ Thank you for watching. Bye.